ดีครับ ขอบคุณอย่างไรนะครับ วันนี้จะต้มหัวปลาโดแล้วครับ เดี๋ยวคั่วให้แช่น้ำมะขามเปียกเลยครับหัวปลาโดใหญ่เหมือนสิ ไอ้นี่ปลาโดมาได้3 โลครับ โตมันในลาพินมันนะมันลงคลิปครับจงหัวต้มมานี่ครับ หัวปลาชะโดครับ ครับผม วันนี้จะต้มหัวปลาชะโดครับ เมื่อนั้น ยากครับ ไม่ได้ลงคลิปให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้อยมื้อนี้ ได้เจ้าหัวมามื้อนี้ได้เอาเจ้าหัว ต้มเนี่ยลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับยินให้ใส่น้ำมะขามเปียกอยู่ครับ ให้มันบ่คาวครับผม เดี๋ยว ญาติตำพริกซอยข่าตะไคร้ใส่หม้อกันครับ มะเขือเทศครับ ครับผม ต้มน้ำเดือดครับ ต้มน้ำครับเดี๋ยวขออนุญาตซอย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่กันครับ อันนี้ก็ใบกะเพราครับใบกะเพราครับ ต้นหอมเอาไว้ใส่บัดนะครับรอปรุงรอสุกครับ อันนี้ก็นี่ เครื่องเด็ดข่าตะไคร้ที่ซอยมันครับ มะเขือเทศตำพริก ใบมะกรูดหอมแดง ครับผมข่าอ่อน ครับเดี๋ยวหม้อเดือดแล้วเทลงเลยครับ ครับผม เอาก็ ลากน้ำข้าวยำหยังออกมาแล้วครับ หม้อก็เดือดก่อน เอาหัวปลาลงนะครับหัวปลาโดหรือปลาชะโด ครับผมปลาโดครับ เทลงเลยครับนี่ไง ครับผม ก็บ่ต้องคนนะครับเดี๋ยวมันเดือดปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวให้จัง ขันเอาคนน้ำจีข้าวครับแต่ว่าเอา แช่น้ำมะขามเปียกเลยครับขามเปียกแช่น้ำมะขามเปียกแล้วครับ เอาขาเข้าแล้วครับ หม้อกำลังฟดครับ ต้มยำหัวปลาโดครับ นี่ก็เรา มืดแน่นะครับ ตอนสุกแล้วเราก็จะใส่ ใบหอมหอมหอมแบงแล้วก็ ที่เด็ดก็ใบกะเพราแล้วครับใบกะเพราใบอีตูไทย อีตูไทยครับ นั่นนี่หน้าฝนนะครับงามงามครับ เดี๋ยวเราให้จิปรุงครับเดี๋ยวชิมมันก่อนให้จิปรุงแล้วจึงถิ่มใส่ครับผม เดี๋ยวชิมมันกันครับนัวบ่ แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ แซ่บแซ่บแซ่บ แบบนี้เขาก็เดี๋ยว ใบ ต้นหอมครับ ใบกะเพราลงเลยครับ ตอนสุดท้ายครับ ชิมมันหั่นแซ่บครับ โอ้ย เดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้นิดนึงครับ ไม่ต้องคนครับจังไร ปิดแก๊สเลยจังไรครับผม ครับ
เหนียวมันกินหมดแล้ว
ลาบ จุจ่อยลองกินมาเลยแล้ว
เหลือแต่ก้างมัน
ได้พี่น้องแล้วเด้อบัดนี้
เมื่อวันนี้โชคดี
โอเคครับผม เดี๋ยวจะเอาไว้พิจารณา
ต้มส้มหัวปลาโดครับ
แต่ว่า
ต้มส้มหัวปลาโด
โอกาส
ครับผม
ตัวที่ลุงบอกนะ
ใส่กระมังใหญ่ๆครับ
มักดูคือกัน
ใส่เลย
มีติดอยู่ มีสูง
ไปกัน
หาใส่เอาเอง
ขวดลงให้จังเลยนะ เอาขวดลงให้จังเลยนะเอาลงให้จังเลย
หน่อยคือบ่ดีดิ ก็ลงคลิป
มา มากินมากินวันนี้ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ต้มยำหัวปลาโดครับผม มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน ทีมงานแก่ข้าวเนี่ยจักหน่อย อ่ะเย็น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 นั่งเลยนั่งเลย
เออดีคนบ่ห้ำเนาะ ลงโตลงโต
ได้ครับได้ครับ
เขาก็บ่ได้อุ่นดอก
กินครับกินข้าวเย็นนะ
ข้าวเย็นคอยหำตรง
เรียนว่าปลา
นั่งนั่งกินได้กินได้
เท่าไหร่ครับพี่หวน
2,058 2,060
ของ บัวลอย
448
มาทอนมา
พี่น้องกินได้แซ่บกินได้แซ่บ ต้มยำหัวปลาโดครับ
448
เครื่องตัวมันลาบกินแต่
นี่ 445
ก่อนนี่ครับเลยจงหัวไปจะต้มครับ
450เหมือนกันน่ะ ไกล48บ่ล่ะ ชอบกันนะ
ทอนมาด้วย เอาไปด้วย
มา448
448เนาะ448 50 บาทเกินไปเลย
สดเบิ่งชิมเบิ่งเนี่ยยองแซ่บวะชิม
48 480จะได้
เออแซ่บแซ่บสมมุยลุย
เนี่ย
ครับหมู
น้ำสมปุยลุย
งงมาที่นี่ไปเอายังวะ
มาแล้วต้มหัวปลาโดครับ
เด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันได้อพ่อพี่น้อง ครับเลยมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ เด้อ บ่ใครได้ลงคลิปครับบ่ใครสบายปานใด ก็เลยบ่ใครได้เจอกันกับทีมงานเท่าไหร่ครับ วันนี้กลับมาแล้วครับ ครับผม
เดี๋ยวเอาไป
ลาบการบุรี
คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
ทอน2 บาท ทอน 2 บาท